เมื่อวานในที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเขาก็จะมีการพิธีเปิดงานลอยกระทงแล้วก็มีการประกวดนางนพมาศเขาอยู่บนเวทีทีนี้เสร็จไม่ทราบว่าใครจุดพลุ
ค่ะ
อยู่ด้านหลังเวทีแล้วไอ้กระบอกที่จุดพลุท่านผู้ชมมันล้มลงมาไงแทนที่มันจะยิงขึ้นฟ้าถูกไหมฮะพอมันล้มลงมาปั๊บมันกลายเป็นกระบอกปืนใหญ่เลยยิงเข้าใส่
เวทีเลย
ด้านหลังเวทีอ่ะ
เออ
ตอนนี้ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมมีคนเจ็บแล้วยี่สิบห้ารายด้วยกันดูภาพเหตุการณ์ครับ
ลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อย หก ตอนนี้ค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โฮ บนเวทีเลยอะ
นี่
อืม
เห็นไหม
อืม
ต้มต้มต้มเข้ามานะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันครับใครไปตั้งกระบอกไว้อยู่ด้านด้านหลังนี่แหละแล้วมันเอ็นล้มลงมาไงกลายมานั่นนะป้อมปืนใหญ่เลยครับตั้ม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 แล้วคนอยู่บนเวทีด้วยเห็นไหมครับน่า นะอันนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์แบบว่ายิง shooting หรืออะไรไม่ใช่นะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดนะครับ นะคนที่อยู่ด้านล่างตะโกนบอกระเบิดระเบิดระเบิด เห็นไหมฮะ เขาวิ่งหนีตายกันนะครับเพราะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้พลุที่มันจุดขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ลูกกันแน่เขาหนีกันก่อนครับอันตรายถึงชีวิตได้ มีคนถูกสะเก็ดไฟนะบาดเจ็บหลายสิบคนเหตุการณ์เกิดขึ้นครับพิธีเปิดงานลอยกระทงนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านครพนม เมื่อคืนที่ผ่านมา เรียกได้ว่าชาวบ้านนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนั้นเขาตกอกตกใจแตกตื่นกันใหญ่เลยครับ วันนี้คุณนิวัฒน์เจียวิริยะบุญบุญญาครับท่านเป็นนายกเทศบาลนะครับนะที่ นครพนมนะ บอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานลอยกระทงเมื่อคืนนี้นะครับก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครมาจุดเอาไว้เนื่องจากว่าในรูปแบบการจัดงานนะไม่ได้ให้มีการจุดพลุอ้าว ใครมือบอลแล้วครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนิวัฒน์บอกว่าเป็นไปได้ไหมอาจจะเป็นจิตอาสาเนี่ยอย่าให้มีงานครื้นเครงมีสีสันจุดพลุไฟขึ้นไปแบบนี้ให้มันดูยิ่งใหญ่แบบนี้จนกระทั่งเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าไอ้กระบอกพลุเนี่ยแทนที่มันจะยิงขึ้นฟ้ามันหันหน้าเข้าหาเวทีเพราะมันล้มลงมาแล้วใครอุตริไปจุดอยู่หลังเวทีแบบนี้มันอันตราย
ค่ะ
คนเจ็บตอนนี้นะยี่สิบห้าคนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับส่วนใหญ่จะโดนสะเก็ดพลุไฟกระเด็นใส่เนี่ยเป็นแผลผุพองมากบ้างน้อยบ้างนะครับก็แล้วแต่คนตอนนี้เหลืออีกสองคนเท่านั้นเองครับที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้ก็น่าจะหนักหน่อยนะครับที่เหลือยี่สิบสามคนคุณหมอปฐมพยาบาลทำแผลกลับบ้านได้
อืม
วันนี้เราไปคุยกับคนเจ็บครับคุณคุณลุงสากรนะครับแกก็โอ้ยเมื่อคืนนี้คนเยอะใช่ไหมแกก็มาทำมาค้าขายขายลูกโป่งสวรรค์นะครับ
โอ้ดูสิคะ
นี่ มือขวาเห็นไหมโดนสะเก็ดไฟลวกที่มือบาดเจ็บลุงแกบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงดังบึ้มบึ้มบึ้มอย่างเงี้ยมารู้ตัวอีกทีหันไปมองแวบเดียวเท่านั้นลูกเบอร์เอ่อลูกลูกโป่งที่ลุงขายนะยี่สิบลูกมันก็ระเบิดตามไปด้วยนะครับตอนนั้นนะมือโดนไฟลวกแล้วล่ะหนีตายออกมาก่อนนะครับจากหน้าเวทีไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเอาชีวิตรอดไหมเห็นไหมครับเนี่ย น่ากลัวจริงๆครับ คนเจ็บอีกคนชื่อว่าคุณปิยพันธ์อายุสามสิบหกปีเธอเป็นแม่ค้านะครับนี่ครับเธอบอกแบบนี้ครับร้านขายเสื้อผ้าของเธอเนี่ยอยู่ใกล้เวทีด้านหน้าเลยนะเ
อาการเป็นยังไงครับ
ก็
จ็บหนักสุดเลยเนี่ย
ปวดแสบแล้วมันเขียวช้ำเป็นแถบ
มันยิงเข้าใส่มานะสะเก็ดนะมาโดนสะโพกแบบนี้ตอนนี้ยังระบมอยู่เลย
โอ้โดนสะเก็ดเลยเหรอ
ตอนนั้นเธอบอกว่าตกใจมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งเสื้อผ้าที่ขายที่ร้านในที่ใกล้เวทีตอนนั้น
ก็เสื้อผ้าก็มีรอย
เสื้อผ้าก็
ไม่เสียหายทั้งหมดครับลองฟังคุณปิยพัฒน์ดูครับ
ฮะ
ร้อยยี่สิบเจ็ด
อาการเป็นยังไงครับ
ก็ปวดแสบอะค่ะปวดแสบแล้วมันเขียวช้ำเป็นแถบเหมือนไฟไหม้
โอ้โดนสะเก็ดเลยเหรอ
มันโดนสะเก็ด
ก็เสื้อผ้าก็มีรอยเลยฮะ
เสื้อผ้าก็ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดตัว
ฮะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดตัวเป็นชุดกีฬา มันโดนสะเก็ดไฟมันไหม้ที่ร้านมีเต็นท์แล้วก็มีกล่อง
อืมชุดกีฬานะฮะร้อยยี่สิบเจ็ดตัว
อืมสะเก็ดไฟหมดเลยขายไม่ได้แล้วอ่ะอืม
ไปหมดเลย เสร็จเลยเจ๊งนะฮะขาดทุน
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ความคืบหน้าเองนะตำรวจสภ.เมืองนครพนมบอกว่ากำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับว่าใครเป็นคนเอาพลุนะมาจุดนะซึ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกแล้วว่าไม่ให้มีการจุดพลุไฟนี่เท่ากับว่าฝ่าฝืนเพราะฉะนั้นตำรวจเตรียมดำเนินคดีสามข้อกล่าวหาเดี๋ยวหาก่อนนะครับว่าใครเป็นคนจุดนะสามข้อก็คือทำให้เกิดระเบิดจนเป็นอันตรายแก่ร่างกายและทรัพย์สินของคนอื่นข้อสองเสียงดังคนอื่นตกใจกลัวและข้อสามประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นได้รับบาดเจ็บครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง